สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนวิทยุนะครับเป็นถนนเส้นหนึ่งที่มีความสำคัญในกรุงเทพมหานครนะครับว่ากันว่าถนนเส้นนี้นะครับมีความสวยงามแล้วก็เป็นถนนสีเขียวนะครับมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมตลอดถนนนะครับเดี๋ยววันนี้พาท่านผู้ชมไปเดินดูนะครับไปเดินเล่นกันนะครับว่าพื้นที่สีเขียวบริเวณถนนวิทยุนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ สำหรับถนนวิทยุนะครับก็เป็นถนนสายสั้นๆมีความยาวประมาณ 1.91 กิโลเมตรนะครับจุดเริ่มต้นอยู่ที่บริเวณถนนพระราม 4 แยกวิทยุนะครับต่อจากถนนสาทรนะครับสำหรับถนนวิทยุก็จะมีการเชื่อมต่อกับถนนหลายสายเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนสารสินนะครับที่แยกสารสินนะครับตัดกับถนนเพลินจิตที่แยกเพลินจิตนะครับแล้วก็ยาวไปถึงบริเวณถนนเพชรบุรีนะครับ สำหรับประวัติของถนนวิทยุนะครับก็สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2463 ในสมัยสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมต่อกับถนนเพลินจิตและก็ถนนพระราม 4 นะครับโดยถนนวิทยุก็จะตัดผ่านสถานีวิทยุโทรเลขศาลาแดงกระทรวงทหารเรือก็คือกองทัพเรือไทยนะครับแล้วก็ปัจจุบันที่ตั้งดังกล่าวนะครับเป็นที่ตั้งของโครงการวัน bangkok นั่นเอง สำหรับถนนวิทยุนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับบริเวณเกาะกลางถนนนะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ บริเวณริมฟุตบาทนะครับสองข้างทางนะครับร่มรื่นดีนะครับสวยงามดีครับเป็นถนนที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับอีกเส้นหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับ ถือว่าเป็นถนนต้นแบบอีกถนนหนึ่งนะครับที่ สามารถนำไปเป็นต้นแบบในการปรับปรุงถนนนะครับรอบๆกรุงเทพมหานครได้เลยนะครับ สำหรับถนนวิทยุนะครับนอกจากจะมีต้นไม้พื้นที่สีเขียวนะครับเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วนะครับก็ยังมีการปรับปรุงทางเท้าใหม่นะครับมีการนำสายสื่อสารลงดินนะครับก็ทำให้ถนนเส้นนี้นะครับถือว่าเป็นจุดเด่นของถนนภายในกรุงเทพมหานครอีกเส้นหนึ่งนะครับ และที่สำคัญนะครับ บริเวณถนนวิทยุนะครับก็จะรายล้อมไปด้วยอาคารธุรกิจต่างๆนะครับรวมไปถึงสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลนะครับ สำหรับฝั่งตรงข้ามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านะครับเป็นอาคารออลซีซั่นนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินชมบริเวณถนนวิทยุไปเรื่อยๆนะครับชมบรรยากาศของความร่มรื่นภายในถนนวิทยุนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปถึงบริเวณแยกสารสินนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าบริเวณเกาะกลางถนนนะครับ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับ สีเขียวสวยงามนะครับ แล้วก็ริมฟุตบาทนะครับ ก็จะมีการปลูกต้นไม้สองข้างทางนะครับ สวยงามร่มรื่นดีครับ สำหรับในส่วนของทางเท้าฟุตบาทนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ มีการปรับปรุงใหม่นะครับ เดินได้เดินดีเดินสะดวกครับ พาท่านผู้ชมเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ชมความสวยงามของถนนวิทยุนะครับ ก็หลายท่านก็มองว่าถนนวิทยุเป็นถนนคล้ายๆกับถนนของประเทศสิงคโปร์ก็มีนะครับ ซึ่งมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปถึงบริเวณแยกสารสินนะครับ ในส่วนของแยกสารสินนะครับ ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อของสวนสาธารณะนะครับ ในส่วนของสวนลุมพินีกับสวนเบญจกิตินะครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของสะพานเขียวนะครับ ปัจจุบันมีการปรับปรุงใหม่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวถ้าปรับปรุงเสร็จนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เอาบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ บริเวณถนนวิทยุนะครับ จุดนี้นะครับเป็นพื้นที่ของเกาะกลางถนนนะครับ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุม สวยงามดีครับ ร่มรื่นดีครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณด้านหน้าของอาคารสินธรนะครับ ใกล้ถึงบริเวณแยกสารสินแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่ามีต้นไม้ปกคลุมบริเวณเกาะกลางถนนนะครับ บริเวณฟุตบาทก็จะมีการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็บริเวณทางเท้านะครับ ก็มีการปรับปรุงใหม่นะครับ ในส่วนของการเอาสายสื่อสารลงดินนะครับ สายไฟลงดินนะครับ ซึ่ง ก็ทำให้การเดินทางเดินสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่านะครับพื้นที่อื่นๆนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงคล้ายๆถนนวิทยุนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ